วันนี้เวฟจะพาทุกคนมาขึ้นล้อใหม่นะครับผมเป็นขึ้นใส่110 LED คันนี้นะครับ เป็นตัวไหนวะ ตัวใดครับ 2021 แล้วครับ เป็นตัว 2021 นะครับ ตอนนี้สภาพก็เป็นเดิมๆนะครับ มาขึ้นล้อเป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยผม เป็นโลของ Leo สีแดงนะครับ ขอบ 1.4 นะครับโอเคครับ ตอนนี้ล้อหน้าเราก็ได้สานเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาขึ้นล้อหน้ากันก่อนนะครับ เพราะว่าล้อหลังก็ได้เสร็จไปแล้วเหมือนกันนะครับนี่ทุกคนมาดูล้อหลังดิ นี่ครับผมก็ใช้ได้นะ โอเค สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เฮ้ย อีกแล้วเหรอ ก็โอเคนะครับผม สวัสดีทุกคนกันเลยนะครับผม วันนี้ก็เข้ามาอยู่ช่องเวฟก็งงนะครับ วันนี้เวฟจะพาทุกคนมาขึ้นล้อใหม่นะครับผม เป็นขึ้นใส่110 LED คันนี้นะครับ เป็นตัวไหนวะ ตัวใดครับ 2021 แล้วครับ เป็นตัว 2021 นะครับ ตอนนี้สภาพก็เป็นเดิมๆนะครับแต่โลเดิมแล้วก็อะไรเดิมทุกอย่างเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาขึ้นล้อเป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยผม เป็นโลของ Leo สีแดงนะครับ ขอบ 1.4 นะครับ จะมาใส่กันน่าสวยแหละนะครับ เราก็มาขึ้นล้อกันนะวันนี้นะ ไม่รู้จะรอดไหมนะ แต่ว่าอันนี้ล้อมือหนึ่งผมว่าน่าจะขึ้นตรงอยู่นะครับ น่าขึ้นดีอยู่นะแล้วก็มีอันนี้จะเป็นยาง 50/90 นะครับผม ยางก็เล็กอยู่นี่ทุกคนดูดิ อันนี้ก็เป็นเท่าไหร่วะ เป็น 50/100 นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้ ส่วนซี่เราก็จะใช้ซี่เดิมนะครับ เฮ้ย ได้หรือเปล่านี่ ได้หรือเปล่าครับ โลต้องเอาอันนี้ครับ โอเคสำหรับซี่เราก็ใช้เป็นซี่เดิมนะครับ เราจะมานั่งขันกันนะครับ เพราะว่าเราก็ประหยัดนะ แล้วอย่างซี่เดิมมันก็แข็งดีด้วยนะครับนี่ซี่ยังใหม่ๆเลยนะครับทุกคน เฮ้ยใจเย็นเด้อโอเคอันนี้สภาพตอนนี้ก็เป็นประมาณนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะมาลองขึ้นกันนะ เอาตีนเหยียบเลยเชื่อกู
โคตรนาน
ขึ้นนานแท้เอาค้อนต่อก็ได้
โคตรนาน
โอเค งานวันนี้เราก็ได้ทำเบรกอยู่นะครับ แต่ว่าเพื่อนมาหาไม่ให้ขึ้นโลให้นะครับ นี่เรามาทำเบรกนะ เพราะว่าเบรกมันใช้ไม่ได้ทุกคนปั๊มมันห้างนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนชุดซ่อมปั๊มใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่นะครับนะเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่านะครับผมนะ เดี๋ยวมาดูกันไปดูตอนตอนไหนก็ดูเดี๋ยวผมจะตัดไปอีกทีหนึ่งนะครับผมนะตอนนี้มันก็ได้ถอดยางเสร็จแล้วนะครับ แต่เราก็มานั่งทำปั๊มเบรกอยู่นะครับ เดี๋ยวเรารอมันทำเสร็จทีนึงแล้วเราก็จะไปคันซี่ออกนะครับ แล้วเราก็มาขึ้นสารกันนะครับ ทุกคนนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเราจะให้มันนั่งคันซี่ไปก่อนนะครับทั้งสองล้อเลยนะครับเดี๋ยวถ้าเสร็จอีกทีผมจะมาถ่ายตอนขึ้นตอนสานซี่เลยนะครับผมแล้วก็ตอนตั้งนะเพราะว่าเราจะได้ทำรถอีกคันอยู่นะครับเดี๋ยวให้มันนั่งทำก่อนแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะ โอเคตอนนี้เพื่อนผมมันก็ได้ถอดซี่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว รถก็เสร็จแล้วนะครับรถไล่น้ำมันเบรกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นซี่กันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะขึ้นได้หรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ ถอดซี่ออกมาแล้วนะเดี๋ยวเราก็มาขึ้นกันนะครับอันนี้เป็นล้อหลังนะเราไม่ได้ถอดออกมาหมดนะครับเพราะว่าเราขี้เกียจสานใหม่นะครับทุกคน เราจะมาสานกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องเรียงไว้ก่อนนะ เรียงซี่ไว้ก่อนนะครับ นะครับนะ นะครับนะ นี่จะขึ้นเป็นล้อหลังก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะ เป็นจังไดนะครับทุกคน ตากล้องมาถ่ายใกล้ๆนะครับ โอเคครับ นี่ครับเราก็เรียงซี่ไปแบบนี้ก่อนเลยนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มาสอนนะครับมาแล้วผู้รู้ไม่ต้องมาเม้นอะไรนะครับเพราะว่าผมก็ทำตามความเข้าใจของผมนะครับ นี่เราก็ประมาณนี้นะอันนี้ไม่เนาะของล้อหลัง
นะครับ
โอเค นะครับเราก็เอานี้หัวซี่มานะครับ เราก็เรียงไปนะครับเพราะว่าซี่ฝั่งนี้มันจะอยู่แบบนี้นะตามรอยซี่เก่านะครับถ้าเราไม่ได้ขันออกนะครับ โอเค ซี่ข้างใต้เป็นตัวยาวแล้วก็เอาไป ด้านขวานะครับ เราต้องเรียงก่อนใส่ล้อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดล้อมันจะยากอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับนะ นะครับนะ โอเค เอาตัวมานั่งเลยเอาตัวมานั่งไทย
มาวางครับ
เราจะเอาโลโก้ไว้ฝั่งไหนครับ นี่ครับให้ดูเป็นโลของรีโอนะครับแต่เราไม่ได้สปอนเซอร์นะทุกคนนะ ครับแล้วเราก็จะเริ่มสานเป็นจับคู่เจ็ดนะครับล้อหลังนะครับนะ นะครับนะ นี่ครับเราก็เริ่มจากหัวจุกลมเลยนะครับเป็นคู่แรกเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ทำล้อหลังเสร็จแล้วนะครับทุกคนเราก็เลยมาพักกินขนมจีนนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อล้อหน้าต่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนขึ้นแท่นเลยนะครับว่ามันจะเป็นจังใดนะครับ นะ นะครับนะนะ
นะครับ
โอเคครับตอนนี้ล้อหน้าเราก็ได้สานเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาขึ้นล้อหน้ากันก่อนนะครับเพราะว่าล้อหลังก็ได้เสร็จไปแล้วเหมือนกันนะครับนี่ทุกคนมาดูล้อหลังดิ นี่ครับผมก็ ใช้ได้นะแต่ว่าล้อหลังยังไม่ได้ตั้งเลยนะครับ มันคือขันบันไดมันสุดแค่นี้หรือเปล่าวะ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนตั้งเสร็จอีกทีนึงเลยนะครับผมก็จะตั้งล้อหน้าก่อนนะอันนี้คือที่ไม่ได้ถอดจานเบรกมันถอดยากนะครับทุกคนนะเดี๋ยวมาดูอีกทีแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับผมก็มีสติกเกอร์มาขายนะครับ นี่ครับก็เป็นมี2แบบนะครับผมแบบแรกก็เป็นแบบวงกลมนะครับเป็น อาเวฟ ท้ายเบาะเหลืองนะอันนี้60รวมส่งนะครับแบบที่2ก็จะเป็นแบบยาวนะครับ60รวมส่งเช่นกันนะครับเดี๋ยวมาให้ดูทุกคนนี่ครับติดแล้วก็จะประมาณนี้ครับผม เนี่ย เดี๋ยวไปดูหลังรถอีกอันนึงครับเป็นวงกลมนะครับ ก็ประมาณนี้นะใครสนใจก็ทักมาที่ Facebook อาเวฟ นะครับเดี๋ยว ถ้าใครบอกว่ามาจาก YouTube ผมจะมีราคาพิเศษให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จกันนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็นั่งคันได้ไปสักพักแล้วทุกคนมาดูใกล้ๆครับ นี่ทุกคน ตรงไหมทุกคนว่าโอเคซึ่งวันนี้เราก็จะมาจัดทรงของคันนี้ด้วยนะครับเราก็จะโหลดหน้านะครับผมโหลดหน้าไปนิดนึงนะแล้วก็ใส่ข้อโหลดหลังเดี๋ยวให้ดูข้อโหลดนะครับผม ข้อโหลดที่ใส่ครับ
ได้บ่ครับ
นี่ครับข้อโหลด ก็จะเป็นข้อโหลดแบบนี้นะแล้วเราก็มาจัดทรงใส่ข้อโหลดแล้วก็โหลดหน้านะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่มันเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะไปนั่งขันตั้งซี่มันเสร็จก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจัดทรงแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ110 LD สีดำคันนี้นะเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เสร็จทุกอย่างเลยนะครับเสร็จตอนตั้งซี่เสร็จนะไปดูกันสำหรับตอนนี้ล้อหน้าเราก็ได้ทำเสร็จแล้วครับก็น่าจะได้ประมาณนี้นะทุกคนนะ ไม่รู้ว่านิ่งหรือเปล่าทุกคนก็ดูนะครับ พอใช้ได้นะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปโหลดบางโคนกันก่อนนะไปตัดบางโคนกันก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาทำล้อหลังแล้วผมจะให้ทุกคนดูตอนรถเสร็จเลยนะครับว่ามันจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูกันอีกครั้งนะทุกคนนะ ได้ทำ200เสร็จแล้วนะเดี๋ยวมาดูล้อหน้าครับมาดูล้อหน้าครับ นี่ทุกคนดูล้อหน้าครับล้อหน้าก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ล้อหลังก็เสร็จเช่นกันครับเหลือเติมลมแล้วก็ใส่นะครับเดี๋ยวดูความเสถียรของล้อหน้านะครับว่ามันจะนิ่งขนาดไหนนะทุกคนนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับผม เนี่ยเป็นไง แต่ว่าอันนี้ยางไม่ขึ้นขอบนะมันก็เลยสั่นนะดูโลใกล้ๆนะครับ มันไม่สั่นนะทุกคนนะความนิ่งก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาใส่ล้อหลังกันแล้ว
ไม่เคยความครับไม่เคยความ
เราจะเอาออกไปรีวิวข้างนอกนะครับผม นะ เดี๋ยวเราก็มาใส่กันนะครับผม นี่ ทุกคนมาดูข้อโหลดมาดูข้อโหลดตอนแรกว่าใส่ข้อโหลดนะแต่ว่าดูความต่างสิครับ โอ้โหเท่านี้เองนะก็เลยไม่ใส่นะดูดิต่ำกว่ากันนิดเดียวเองนะครับก็เลยไม่ถอดใส่ดีกว่านะเพราะว่าโช้คตัวใหม่มันน่าข้อมันสั้นนะครับน่าจะประมาณนี้เลยนะเดี๋ยว โอเคนะครับผมหลังจากที่เราผ่านไป 5 ถึง 6 ชั่วโมงนะรถเราก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนอยากเห็นกันแล้วใช่ไหมก็เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผมก็นี่ยัดเท่ทุกคนจำสภาพตอนแรกได้ไหมที่มันเป็น ล้อเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ใส่เป็นล้อสีแดงนี่อย่างแจมเลยทุกคนสำหรับใครที่อยากนำไปเป็นแนวทาง ก็ดูได้นะโลแดงนะครับผมตอนแรกก็ว่าจะใส่โลดำนะ แต่ว่าเพิ่งหัดแต่งก็สีแดงมันสวยดีมันสว่างดีนะทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆกันแล้วกันนี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเฮ้ยอะไรเนี่ยยังเนี่ยโอ้เกินไปนะครับโลก็จะเป็นของโลล้อลีโอนะครับเป็นขอบ 1.4 นะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูทรงนะครับ ว่าไป <laughs> ก็โหลดหน้าไปประมาณครึ่งแกนเนาะเนี่ยโหลดหน้าครึ่งแกนนะครับผมแต่ว่าข้างหลังไม่ได้ใส่ข้อโหลดนะครับเพราะว่ารถมันต่ำอยู่นะ นะ เพราะว่า ข้ออย่างก็หูโชคมันสั้นนะครับ แล้วก็ข้อโหลดมันใกล้เคียงกันนะ <laughs> มันใกล้เคียงกันนะเดี๋ยวให้ดูทรงก็แล้วกันนะสำหรับโชคเดิมแล้วก็เบาะเดิมนะทรงเดิมๆเลยนะครับแต่ว่าสวยดีนะตลอดีทุกคนดูดินะครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะ นี่เป็นไง ทุกคน โคตรสวยเลยว่ะ เย้แจ่มอยู่นะแจ่มกว่าล้อเดิมว่ะสวยเลยสวยเลยนะ เนี่ยนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถ่ายตอนเย็นนะรถก็เยอะนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ยังเป็นทรง ใส่กระจกใส่ตะกร้าอยู่นะครับทำตลอ นะทุกคนนะทรงก็ได้ประมาณนี้สำหรับโลแดงนะครับสำหรับใครที่อยากไปเป็นแนวทางนะดูได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ผลสรุปก็คือเราขึ้นล้อรอดนะครับผมไม่สั่นไม่สายอะไรเลยนะครับเพราะว่าเป็นล้อมือหนึ่งมันทำง่ายนะครับเนี่ยล้อลีโอนะครับโฆษณาลีโอก็เข้าได้นะ <laughs> ก็ประมาณนี้ทุกคนนะก็รวมๆก็สวยดีนะครับผมนี่ดูรถเราหลังจากที่ไปจัดเบาะมาใหม่เป็นไง เย็ดเคทรงก็สวยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะสำหรับใครที่สนใจสติกเกอร์นะครับเดี๋ยวเราจะมาติดสติกเกอร์ให้ดูนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะมาติดให้ดูก่อนนะก่อนจะปิดคลิปนะครับผม ติดไหนดีครับติดหัวบอบางคนเดี๋ยวที่บางแด คืออยู่ดิ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสติกเกอร์เราสวยแค่ไหนครับทุกคน ที่บางแด
มึงเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวเราลองดูครับลองดูครับ
มั่วครับ เอาเรียบร้อย
ในรถสีลมนี่ พอไหมครับ โอเคก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าสวยแค่ไหนนะสติกเกอร์ของเรานะก็ใครที่สนใจก็แผ่นละ60ร่วมส่งนะครับผมทักเฟซอาร์เวฟมาได้เลยนะครับยิดเคโคตรสวย นี่เป็นไง ยิดเค เฮ้ยไหนจับรถไปดู นี่เป็นไงทุกคน เขียนอาเวฟท้ายเบาะเหลืองว่ะโคตรสวยเลยโอเค อย่างได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะรถก็ไม่ได้ล้างมาเห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกินไปโอ้ขาตั้งสูงโพดแม่งเนี่ย โอ้เก็บลงไปเลยทุกคนเดี๋ยวมันต้องไปเปลี่ยนขาตั้งสั้นนะเพราะว่าเราโหลดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะก็ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมนะ นะคลิปนี้ก็ขอลากันไปแค่นี้นะครับก็เจอกันคลิปต่อไปสำหรับรถรอแล้วก็รูแดงรอดนะครับผมไปคลิปต่อไปเลยนะครับผมไป